สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หัวข้อข่าว ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฮ เปิด เจ็ด สิทธิพิเศษที่จะได้รับในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของทางช่องด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกสาม นะคะ เพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะคะ เขาก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะคะ ระบุว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนยังคงใช้ได้ตามปกติเหมือนเดิม ยังไม่มีการหมดอายุแต่อย่างใด สำหรับท่านที่มีบัตรคนจนทั้ง สิบสี่ ล้านคน ก็ยังสามารถนำบัตรไปรูดใช้ หรือว่ากดเงินช่วยเหลือกันได้เหมือนเดิมนะคะ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งหมด เจ็ด สิทธิพิเศษนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง วงเงินซื้อสินค้าของกิน ของใช้ที่ร้านธงฟ้าประชารัฐที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศ สองร้อย ถึง สามร้อย บาท สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อรอบ สาม เดือนนะคะ สี่ วงเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการนำบัตรคนจนไปรูดซื้อสินค้ากับร้านที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษีสูงสุด ห้าร้อย บาทนะคะ ห้า เงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท หก เงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ บาท เจ็ด วงเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะคะ ก็คือ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท จะได้ตามเกณฑ์รายได้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ รูปภาพจากเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในส่วนเงินในบัตรคนจนที่ท่านยังใช้ไม่หมดนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เงินยังสะสมในบัตรของท่าน ไม่มีการดึงคืนแต่อย่างใดนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ใครที่สงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันความคิดเห็นใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ แม่ปุ๋มขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ